Son, do you know what I'm stopping you for? because 'Cause I'm young and I'm black and my hat's real low. Do I look like a minor? Sir, I don't know. Am I under arrest or should I guess some more? Well, you was doing 55 and a 54. License and registration, and the out of the car. You carrying a weapon on you? Know a lot of you are. I ain't stepping out of shit on my paper, chip Well, do you mind if I look around the car a little bit? When well, my glove is popping the top, a trunk in the back, and I know my rights, so you gon' need a warrant for that. I'm Sharp attack Give me some type of law or some somebody important or some kind huh? mean, I ain't passed the bar but I know a little bit enough that you wanna legally search my shit and we'll see how smart you are when the canines come I got 99 pounds but a bitch ain't the bitch ain't one. Hit me. 99 pounds for the bitch ain't one. If you having girl problems, I come back, I you son. I got 99 pounds for the bitch ain't one. That wasn't wrong. I'ma get the clapping He and his boys gonna be yappin' Say the captain And they I go trapped in the kid cat again Back through the system with the riff-raff again kings on the floor, scratchin' again Paparazzi with a camera, snapping it He ain't trying to give him him, I I a nigga a shaft again the them to bail for the African Because the fool was harassing them Trying to play the boy like he's saccharine But ain't nothing sweet about how I hold my gun I got 99 problems and a bitch ain't one If you have a girl pops up a again เป็นนี้นไไหนึ่งครับ BT อลังการโอ้โหที่แรกเรามาเราคิดว่าโอ้โหเรนนี้ต้องมีแบบคอนเสิร์ตเป็นไงครับคอนเสิร์ตเป็นไงฮะ<อ>ที่ไหนกล้าทำไหมครับไม่มีไม่มีที่นี่ที่นี่มีสุดยอดนะคุณเต้ของเราแน่นอน,นครับวันนี้มีดาจิมแล้วก็นอกจากนั้นอาหารที่แมาบริการวันนี้เนี่ยเป็นบุฟเฟ่ระดับโรงแรม5ดาวเลยทีเดียวครับ และที่สําคัญนะครับวันนี้นะครทุกท่านที่มาร่วมงานเนี่ยจะมีการจับรางวัลพี่จอดเยสรางวานนัลมี oh อะไรบ้างอโอ้โห uh huh. oh สุดยอดเลยครับนี่ฮะทางด้านนี้ รางวัลที่1ครับโอ้โหแมคขอบ18ครับ1ชุดแมคขอบ18ชุดแล้วก็แสนกว่าบาทแล้วนะครับยางก็เดี๋ยวมีลดเปอร์เซ็นต์ให้อีก10%แน่นอนนะเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะงานนี้ครับผมแล้วก็มีทีวีสี29นิ้วนะครับนี่เลยฮะมีแมคขอบ17ด้วย <S <S เฮ้ยว่าเราจองไว้แล้วนะนะมีแมคขอบ17นะครับครับผมที่จะแจกให้ลูกค้าทุกท่านนะครับต้องลุ้นนะครับเพราะวันนี้จะได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างหรือเปล่านะครับที่แน่ๆเนี่ยมีลุ้นแล้วก็มีีีคคูปออองงงล้้้าััดดฉโโหฟรรฮะ10 ครั้งหนึงร้อบาทสิบครั้งเท่าไหร่ฮะโอ้ยสิบครั้งก็เกือบ2,000แล้วอ่าพันแโอเคเดี๋ยวช่วงนี้ส่หน้าที่ต่อให้กับแม่มอสครับขอเสียงกับมือหน,น่อยลเวาที่เราคบกันมันเนื้อยไม่เธอมีวเรื่องอะไรฉันใช้อารมณ์กับเธอทุกทีแต่จะออกไปไหนจะคุยกับใครจะโวยวายทุ ต้องว่าเป่งไรต้องอ่าน,นทุกทีเพแ่ไม่ให้เธอเปนไปนทีนท่้ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เธรู้ฉันก็ไ่ วันนี้ศิริเอกนัญชลลองครบรอบกี่ปีวัน uh, นี้ฉลองกี่ปีครับตอบเลยฮะเดี๋ยวคนเดียได้ยินป่ะเดี๋ยวคนเดียวได้ยินฉลองกี่ปีฮะถูกถูกนี่ถูกถูกอาจาแจกคนนี้ก่อนเลยคนนี้แน่จะไปแจกไปอย่าไปบอกใครเนี่ยอย่าไปบอกใครนะท่านี่อีกครับอ่าอัจกี่ปีครับอัจเจนอ่ะฮะบอกไม่ได้ดิตอบกันเอ้ยเนี่นี่ยอ่ามาเลยครับกี่ปีฮะอ่ะทั้งรู้น เอางี้ไปต่อทางนั้นนู้นเลยครับกี่ป,ป,ปีครับากกราทางนูน้นเลยครับ,รรบอ้าวโ,โ,โหคนที่นี่เก่งทุกคนเลยนะฮะสามปีเอาหนังยางดีตายให้ต่ออีกทีนึงอันนั้นมาดูเลยอ่ัก็มาทางนั้นดูเลยครับอ้าโอ้ยเจ็บคออ่าแล้วก็มาทางด้านนู้นครับาแล้าก็มนานูเลย,นนเ,ลยเฮ้ยผิดผิดฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดใ,ใช่ที่ไหนเราใช่หรือเปล่า ใช่เปล่าใช่กินดีๆอ้าถูกต้องครับถูกต้องโอ้โหน้องน้องบอกทำไมพี่เขาตอบแล้วถูกทำไมทำไมหนูตอบแล้วผิดอ้าตอบถูกครับตะวันเลยนั่นนุ่นอ้าครับรตะวันครับแม่โอ้โหบอกแล้วคำถามที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ยยากสุดๆน้องน้องบอกอ้าถูกต้องครับาะวันเลยนั่นนุ่นอ่านะฮะนี่ตกลงตกลงแขกแขกเสียตังค์ไม่มาสนุกเลยฮะพี่พี่ที่อยู่ข้างในครับโอเคหมดโคตรดีที่บ้านคนสุดท้ายอ่พี่บ้านรับคนสุดท้าย อ่าหมดหมดหมดรุ่นก่อนหมดรุดดด่นก่อนเนี่ยโอเคจบแล้วครับหนึ่งคำถามครับฉเฉลยครับก็เป็นการฉลองครบรอบหนึ่งปีเป็นยงไงยากไหมคำถามผมยากยับเลยเไงโอ้โหบอกแล้วคำถามผมที่คัดมาเนี่ยกันมาจากสมองที่เรียนจบสูงเลยกูไปก่อนดีกว่า <laughs> ดาจิมดาจิมเล็กไทยเย่ yeah! อ่าบอกแล้วว่าวันนี้มาแบบว่ามาเที่ยวด้วยแล้วก็มาแบบว่ามา มาแจยมาจอยกับพี่เสียนันทริปเปิ้ลก็เรียกกันมานะครับพวกพวกกันนะครับอ่ะอะไรครับน้องกท974ขยับรถของท่านด้วยครับ One